เท่านี้ก็ได้น้ำยาล้างจานสูตรโอ้โห มือนุ่มแน่นอน ล้างทำความสะอาดดี แค่ใช้ 2 ตัวนี้เบกกิ้งโซดา เกลือ เพิ่มปริมาณน้ำยาใช้ไปเลยจุกๆ โอ้โห อันนี้แบบเท่าตัวเลยเหมือนซื้อมา 2 ถุงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนเพื่อนๆทำน้ำยาล้างจาน สูตรไม่กัดมือ ล้างทำความสะอาดหมดจด สูตรนี้ร้านอาหารเขาเอามาใช้กันนะคะ ที่สำคัญเพิ่มปริมาณน้ำยาให้มากกว่าเท่าตัว ลดต้นทุนแล้วยังจะดีต่อมือด้วยค่ะ ทำให้มือนุ่มใช้ดีมากๆ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เจ๊ปานจะใช้น้ำยาล้างจานแบบนี้ค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ สีอะไรก็ได้นะคะ เทออกลงไปในโถปรุงแบบนี้เลย เสร็จแล้วใช้2อย่างนี้นะคะ มีเบกกิ้งโซดา 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และเกลือป่น 1 ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ เสร็จแล้วก็นำทั้งหมดมาคนให้เข้ากันค่ะ ให้เกลือแกงเบกกิ้งโซดาละลายนะคะ เบกกิ้งโซดาเนี่ยส่วนประกอบของเขาเนี่ยจะทำให้ภาชนะในการล้างเนี่ยล้างได้สะอาดขึ้นหมดจด แล้วก็ทำให้มือเราเนี่ยนุ่มด้วยนะคะ ไม่ทำให้น้ำยาล้างจานเนี่ยกัดมือเรา ส่วนเกลือเนี่ยก็จะทำให้น้ำยาล้างจานเนี่ยเก็บได้นานนะคะ ละลายแบบนี้ก่อนเลย คนจนทุกอย่างละลายดีแล้ว นำถุงน้ำยาล้างจานเดิมนะคะ มากรอกน้ำก็คือเป็นการ ตวงนั่นเอง ตวงน้ำสะอาด ให้ได้ปริมาณขนาดของน้ำยาที่เราเทลงไป ก็คือเท่าตัวของน้ำยานั่นเองนะคะ แล้วเทน้ำที่ตวงใส่ตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้น้ำยาเนี่ยเขาละลายเป็นเนื้อเดียวกัน เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าสูตรนี้นะคะ จะได้น้ำยาล้างจานที่เพิ่มปริมาณด้วย แถมยังทำให้มือนุ่ม แล้วก็ทำให้ได้ใช้น้ำยาที่สะอาดเวลาล้างจานเนี่ย โอ้โห จานนี่แบบสะอาดเอี่ยม แล้วก็ล้างออกง่ายด้วยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำยาล้างจานสูตรร้านอาหาร ร้านอาหารเนี่ยเขาใช้น้ำยาแบบเนี้ยในการล้างจาน นอกจากจะเพิ่มปริมาณลดต้นทุนแล้ว ยังทำให้จานสะอาด คราบมันหายนะคะ ดีงามมากๆ เราก็หาขวดมาบรรจุใส่แบบนี้ เก็บไว้ใช้ได้นานๆเลยค่ะ แล้วก็เก็บปิดฝาให้เรียบร้อย โอ้โห เหมือนได้น้ำยาล้างจาน2ถุงรวมกันเลยนะเนี่ย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เป็นน้ำยาล้างจานสูตรบ้านๆง่ายๆ แถมดีต่อมือด้วย มือนุ่มสะอาด เจ๊ปานขอตัวเอาน้ำยาไปเก็บก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ